นี่คือเสน่ห์จันทร์เขียวนะคะ ซึ่งเป็นเสน่ห์จันทร์เขียวป่าค่ะทุกคน เราสามารถปลูกในน้ำได้นะคะ เง่าแบบอย่างเยอะเลยค่ะ กิกกี้มีสองต้นแม่นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจกิกกี้แบ่งปันให้ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ให้เพื่อนๆเอาไปแยกขยายเองนะคะทุกคน เอาไปยกยอด เอาไปหั่นข้อตานะคะ ได้เยอะเลย ถ้าสนใจนะคะ แบ่งกับกิกกี้คนละต้นค่ะ กิกกี้ก็จะเอามาแช่น้ำนะคะ จะมาปลูกแช่น้ำใครสนใจทักมานะคะ กิกกี้แบ่งปัน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทรวมส่งค่ะ แบ่งกันคนละต้นนะคะ กิกกี้มีสองต้นค่ะทุกคน มีสองต้นนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังตกค่ะ เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะคะ ใครสนใจก็ค่อยทักหากิกกี้แล้วกันนะคะ สวยทุกใบเลยค่ะทุกคน